สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านวันนี้ <coughs> เรามาพูดกันถึงเรื่องผู้ร้ายที่ลงมือฆ่า Tupac ชะเคอร์กับ Kefee D ครับผมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทุกคนคงจะได้ยินข่าวกันว่ามีการพูดถึงชื่อ P.Diddy เกี่ยวกับคดีการฆ่า Tupac เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องราวทั้งหมด และบอกไว้เลยว่าปัจจุบันเสื้อ merch Warpgvng ปล่อยอย่างเป็นทางการแล้วทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้ที่ IG WARPGVNGISOVER เสื้อของเรานะครับทำมาเป็น free size cotton 100%เล่าให้ฟังเว้ยเงินตรงเนี้ยทั้งหมดผมจะเอามาทำสตูเพิ่มใครที่ติดตามช่องเรามาจะเห็นว่าคุณจะเห็น background เนี้ยมา 6-7 ปีแล้วตลอดเวลา 6-7 ปีที่เราทำช่องกันมาถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องไปอีกขั้นไปขั้นไว้พัฒนา เพราะฉะนั้นผมจะใช้เงินที่ได้จากการขาย merch ตรงนี้นะฮะเพื่อมาทำเป็นสตูดิโอเวลาอีกหน่อยถ้าเกิดมีการสัมภาษณ์ศิลปินหรือการถ่ายทำมันจะได้ดูดีมีสไตล์ขึ้นเพราะทุกวันนี้เวลาที่ศิลปินมานะฮะเขาอาจจะเห็นว่าสตูดิโอเราแถบซะเหลือเกิน แต่ว่าเสื้อสวยมาก cotton 100%ขายแค่799 บาทแชทคิดดูดิคนทำเสื้อถามกูขายงี้เอากำไรจากไหนคะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมอยากทำเสื้อมาขายทุกคนจริงๆสามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วครับที่ราคา799 บาททั้งนั้น799 บาทเท่านั้น IG Warpgvng is over 350 ตัวหมดแล้วหมดเลยจัดมาเจอกันจัดไปทีนี้เรื่องราวทั้งหมดครับผมมันสืบเนื่องมาจากการถูกจับตัวของ Kefee D ชายที่ว่ากันว่าเป็นผู้ลงมือฆ่า Tupac ชากาครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผมก็ทำไปผ่านคลิปวิดีโอเป็น10 นาทีเลยไล่สืบเสาะเรื่องราวทั้งหมดว่ามันเป็นมายังไงไอ้ Kefee D นี่ฆ่าจริงไหม Tupac ถูกฆ่ายังไงเพื่อนๆไปติดตามคลิปนั้นกันก่อนแต่เอาเป็นว่าปัจจุบันครับ Kefee D เนี่ยถูกจับติดคุกอยู่เว้ยและเขาเนี่ยพยายามหาทางที่จะประกันตัวตัวเองออกมาหลายๆคนเนี่ยครับเข้าใจผิดว่าปัจจุบัน Kefee D เนี่ยถูกประกันตัวออกมาแล้วแต่ว่ายังนะครับผมมันเป็นการที่เขาเนี่ยพยายามจะยื่นประกันตัวแต่ว่าไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ตามครับผมเขาจะถูกทางผู้พิพากษาเนี่ยปัดตกไม่ให้ประกันตัวออกไปใช้ชีวิตติดหรูอยู่สบายที่บ้านอีกต่อไปแล้วด้วย เหตุผลที่ว่า Kefee D เนี่ยครับจะเอาเรื่องราวที่ว่าเขาเนี่ยฆ่า Tupac ไปสร้างผลประโยชน์ไว้ทุกคนเพราะว่าตลอดเวลาตั้งแต่ Tupac ถูกฆ่าตายมาครับผม Kefee D ชายคนนี้จะเขียนหนังสือเรื่องราววันที่ Tupac ถูกฆ่าออกมาสัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆรับเงินนะสัมภาษณ์แลกกับเงินนะพูดถึงเรื่องการตายของ Tupac ประมาณว่าตัวเองเป็นคนทำตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเลยเว้ยเพราะฉะนั้นผู้พิพากษาก็เลยบอกว่าเฮ้ยแล้วยังจะมาประกันตัวอะไรอีกอะไม่ให้ประกันเว้ยเพราะฉะนั้นครับมันก็เลยเป็นเหตุผลให้ล่าสุดครับมันมีการยื่นหลักฐานประหลาดประหลาดจาก Kefee D ครับผู้พิพากษาเพื่อแลกกับการประกันตัวของตัวเองเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออธิบายให้ฟังสักนิดหนึ่งปัจจุบันเนี่ยครับ Kefee D เนี่ยได้ออกมา ป้องกันตัวเองผ่านการให้การว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนฆ่า Tupac และณวันนั้นเขาไม่ได้อยู่ที่ลาสเวกัสด้วยซ้ำครับผมสรุปว่าเรื่องทั้งหมดที่เขาพูดมาโกหกหมดเลยเพื่อที่จะแลกกับเงิน Kefee D เนี่ยใช้หลักฐานหลายๆอย่างครับเพื่อชี้ตัวไปที่สมาชิกอีกคนหนึ่งของ แก๊ง Southside Crips เว้ยชายคนนั้นมีชื่อว่าอีริกวอนมาตินอีริกวอนมาตินเนี่ยครับจะเป็นสมาชิกของแก๊ง Southside Crips ที่ตัว Kefee D ครับบอกว่าชายคนนี้ต่างหากคือคนที่ฆ่า Tupac ชากาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาถูก P.Diddy จ้างไปเว้ยแล้วเอกสารหลักฐานที่ Kefee D ใช้ยื่นกับผู้พิพากษาเพื่อที่จะบอกว่าเขาไม่ใช่คนฆ่าคนฆ่าจริงๆคืออีริกวอนมาตินที่ถูกจ้าง โดย P.Diddy เอกสารเหล่านั้นครับพูดถึง P.Diddy อยู่กว่า70 ครั้งมันก็เลยเป็นข่าวสารว่าเฮ้ย P.Diddy ฆ่าหรือเปล่าแต่เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ไว้ทุกคนเมื่อผู้พิพากษาเนี่ยขึ้นให้การเกี่ยวกับคดีที่ Kefee D ต้องการจะประกันตัวตัวเองออกไปเว้ยผู้พิพากษาก็ยื่นหลักฐานว่าเฮ้ยที่คุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำคุณบอกว่า P.Diddy ทำคุณบอกว่าอีริกวอนมาตินทำครับส่งเอกสารมาหลายหน้าเลยมีทรานสคริปต์ด้วยนะมีใบโอนด้วยนะว่า P.Diddy โอนเงินหลักล้านให้กับอีริกวอนมาตินครับผมจ้างฆ่า Tupac ครับผมแต่ผู้พิพากษาบอกว่าเฮ้ยแต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าปัจจุบันนี้ทางผู้พิพากษาเขาก็มีหลักฐานเหมือนกันเว้ยพร้อมกับเบิกหลักฐานออกมาว่าตัวภรรยาของ Kefee D ครับผม จองห้องพักที่ลาสเวกัส1วัน แต่วันนั้นอ่ะภรรยาของเขาไม่ได้อยู่ที่ลาสเวกัสแล้วมันจะเป็นใครล่ะผู้พิพากษาก็เลยบอกว่ามันจะต้องเป็น Kefee D นั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่ามาโกหกว่าตัวเองไม่ได้ทำแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและโบยให้คนอื่นพร้อมห้ามประกันตัวส่ง Kefee D กลับติดคุกอีกครั้งหนึ่งเอกสารเหล่านั้นก็เลยออกมาเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลและทำให้ทุกคนเนี่ยมีข้อสงสัยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับว่า P.Diddy เนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับการฆ่า Tupac ชคาหรือเปล่าแต่ปัจจุบัน ที่มาจนถึงณเวลานี้นะ ทางผู้พิพากษาเขาก็ยังยืนยันครับว่าคนที่ทำเป็น Kefee D เรื่องราวทั้งหมดมันก็มีประมาณนี้และเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็สามารถไปคอมเมนต์กันข้างล่างได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วก็ Merch Warpgvng อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะเว้ยทุกคน แล้วเจอกันในคลิปหน้าแกง peace.